บ้านสบขุ่นนะครับ สองหมู่บ้านนะครับ ชาติพันธุ์ไทยพื้นเมืองนะครับ ในขบวนนะครับ ชุมชนมีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ เป๋นชุมชนตี้มีผลไม้นะครับ ประจ๋ำอยู่นะครับ ซึ่งลูกต๋าวนะครับ ภาษากลางก็เรียกว่าลูกชิดเนาะ นะครับ วันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป๋นสินค้าอย่างนึ่งนะครับ ตี้ขึ้นหน้าขึ้นต๋าของตำบลป่าคาของเฮานะครับ โดยเฉพาะป้อแม่ปี้น้องบ้านสบย่างนะครับ บ้านสบขุ่นนะครับ วันนี้ได้นำเอาวิธีก๋านบีบมะต๋าวนะครับ ต้มมะต๋าวนะ มาหื้อกับป้อแม่ปี้น้องจังหวัดน่าน 15 อำเภอของเฮานะครับ ได้ผ่อ ได้หันเถิงความหลากหลายนะครับ ว่าประโยชน์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารของไอ้ป้อแม่ปี้น้องตี้มีอยู่ในบ้านในเมืองของเฮานั้นนะครับ ถ้าหากว่าเฮาสามารถตี้จะนำความรู้นำเอามาใจ๊หื้อเกิดประโยชน์นะครับ จะนำมาเป๋นอาหาร หรือว่าจะนำมาเป๋นของหวานนะครับ ก็ได้นะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ถัดจากปี้น้องบ้านสบย่าง บ้านสบขุ่นแล้วนะครับ ขบวนตี้เจ็ดตี้ต๋ามมานะครับ ก็เป๋นขบวน
ครับ ต่อไปครับท่าน
ขบวนก๋านเป่าแคนเป่าขลุ่ยนะครับ แสดงความเคารพผู้อาวุโสนะครับ อันนี้ก็จากปี้น้องนะครับ เผ่าม้ง บ้านสบเป็ดนะครับ บ้านสบเป็ด เป๋นก๋านเป่าแคนนะครับ แคนม้งเนาะ ก๋านเป่าขลุ่ยเป่าแคนนะครับ แสดงความเคารพต่อผู้อาวุโส ครับ นะครับ ความสวยงามนะครับ สวยสดงดงามอยู่ตรงตี้ก๋านแต่งก๋ายนะครับ เครื่องแต่งก๋ายประดับด้วยเสื้อผ้าของชนเผ่านะครับ และตี้หันว่าไอ้ดนตรีนะตี้นำมาแสดงนั้นนะครับ มีความสวยงามและก็มีเสียงตี้ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ จากนั้นก็มีก๋านโยนลูกช่วงนะครับ อันนี้ก็เป๋นก๋านละเล่นของหนุ่มสาวในสมัยโบร่ำโบราณมานะครับ ตะกี้เฮาก็หันบ้านอื่น ตำบลอื่น อำเภออื่นเปิ้นเยียะนะครับ อันนี้ถ้าหากว่าเป๋นเผ่า
ครับ
ไทยม้งของเฮาแล้วนะครับ เปิ้นจะมีก๋านละเล่นแบบนี้นะครับ
เป๋นก๋านละเล่นตี้มีในช่วงของปี๋ใหม่ม้งนะครับ
ครับ ครับ ในช่วงปี๋ใหม่นะครับ
เป๋นก๋านละเล่นตี้ใจ๊ปฏิภาณในก๋านเกี่ยวผ้าราสีกั๋น
เกี่ยวผ้าราสีกั๋น ระหว่างหนุ่มสาวนะครับ
นะครับ
ใจ๊ระยะเวลาช่วงนี้นะครับ จีบกั๋นไปในตั๋วเนาะ จีบกั๋น
ระหว่างโยนลูกช่วงก็จะมีก๋านพูดคุยกั๋นไปตวย
คุยกั๋นไปตวย
ถามว่าตั๋วอยู่บ้านไหน
คุยกั๋นโดยภาษา ภาษาแห่งความรักนี่นะเนาะครับ
ภาษาแห่งความรัก ตั๋วอยู่บ้านไหน เป๋นคนบ้านใดนะครับ
ตั๋วหยังมางามแต๊ๆ ว่า นั้นนะครับ
แม่นแล้วครับ ท่านครับ
เอามานะครับ ต่อไปขบวนปิดท้ายนะครับ ขบวนรณรงค์และอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ จากการนำของท่านพล ธนกว้างนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสนทอง ท่านกำนันธนพล ปราลมนะครับ กำนันตำบลแสนทองนะครับ ในขบวนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยป้ายรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนนะครับ งดใจ๊ผ้าถุงพลาสติกนะครับ รณรงค์หมอกควันนะครับ กำจัดหมอกควัน แล้วก็สาธิตการแยกขยะลดโลกร้อนนะครับ พืชผักสวนครัวส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ครับ นะครับ ขบวนที่ผ่านไปก็คือขบวนของอำเภอท่าวังผาผ่านไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ต่อไป
เอาละ